เอออินตามอินตามบังเื่อะกะกุ้มบังเื่อะกะไก่ไกยปีเลยอือกุมเออกุมเลยเถอะเขาบังงามเลยดบังละเลมได้นี่ได้เลมเอาหนีเนาะเลมได้แม่แม่มาเจอสวัสดีท่านผู้ชมเนาะมันนี่กะบาตรุกันยังอยู่ที่บ้านน้ำจลาเมืองบุรพากลุ่มขมวนและในช่วงสองวันที่ผ่านมานี่ยบาตรุก็ได้มาถ่าย คลิปติดตามชีวิตของอาจารย์บุญมี่เนาท่านผู้ชมแล้วก็พบกับพายุฝนลมแล้วก็ฝนลมเนาะแล้วก็ไปใส่โบได้แต่ตัวนี้ก็เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงของมื้อที่สามที่ว่าประตูดุบานน้จลาก็เลยมาถ่ายคลิปก็บม่ได้ไปถ่ายคลิปและเมื่อนี้บัะตกได้มาทาพัดหรือว่ามาติดตามกับชีวิตการอยู่ของชาวบ้านน้ำจลา,าเมืองบัวละภาคไฟขมวนเดี๋ยวประตุนีจะพาท่านผู้ชมไปบิ่งวิธีชีวิตของขาเจ้านในการหูวเข้าอยู่ทั้งคู่ ทางด้านเทิ่งเดี๋ยวไปติดตามภับ z มบรรยากาศของพร้อมกันเลยครับไ่ไม่พอุก,กะได้มาเยี่ยมยามทางอาจารย์บุญมีเนาะใครนำเที่ยวม,มนันนี้อยู่ข้างบ้านนัานจลาเนี่ยจะคืออาจารย์บุญมีเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนกำลังกงั้ง ทันห้องคุณแล้วเนาะคืคูคุณเลยกำลังเสือกกำลังเสือกา่ดำในันดำดำได้ตดีดำบได้โซเ็ดไโซคนมาผีูอีได้ใหโซเลยอันนี้กงวิวเนี่สวยมากเลยนะทุกคนนะสวยมากเลยบ่แมนูไทยคอจรูหล่

มาถึงเทาๆนนะโซะมันี้อากาศดีฝนไม่ตกอะไระยำไหมโอ้หูหลายคนเนาะหลายคนจริงแล้วไอ คอันนี้ก็คือประชนเศร้าบ้านนั่นน่าจะลาเมืองบุรพภาคเลข้ามวนพี่ข้าวกำลังข้ากระบอกขาหมักใบไนเลยข้าวอ่ะข้าวเยังงานไปเลยนั่นไหมเนาะเออเออข้าวพันนี่ข้าวเอิ้ญข้าวพันอย่างไหมเออข้าวคือข้าวนี่ข้าวพันอย่างไงเออซื้อข้าวไงข้าวกลางข้าวกลางวะเออมันมี่ข้าวโดกันปะ โดอเ้าเดืข้าโดข้ากลางแล้วก็ข้าปีบ่อันนี้แหละข้ากลางโอ้ยังมีข้าวปีตัวนี้บ่ข้าปีเออตัืนี้แะข้าเอิข้าปีือนข้าปีเนาะตัวเคี้วนี่เนาะเออยังี่อ่านเพิ่มว่าอย่มะบ้างมมมีอะนรจารบมีอม่าปามแล้วเอปมา มีบ่มีอันเดียวละมีอันเดียวเลยเอ้าไทยไทยบุญมีก็ได้ไทยบุญมีหูวงก็ได้นั่นแหละเก่าข้าเจ้ากับวิธีชีวิตของข้าเจ้ากับเมื่อวันบอว่าวันเสาร์ที่นัดมาเขาว่าเข้าซุกปุ๊บข้าเจ้าก็จะมาหูวงเข้าอยู่เทิงฟูพิ่โดยข้าเจ้าจะตื่นแต่เช้าๆเนาะห้าโมงหกโมงนข้าเจ้ากับหลังจากกันนึ่งเข้าหนึ่งน้ำเราจะ ตามเข้าเรียบร้อยเนาะเจ้ากระโห่เข้ามากินอยู่ให okay, ้อยู tag, care, ่สวนพี like ่เนาะโดยที่โค้งประเภณนีหรือว่าการดำรงชีวิตของเจ้านี่เจ้าจะบริสายเกี่ยวนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นความลึงเคยความึ้นเคยถ้าเราใส่เกี่ยวแล้วมันจะมีหลายขั้นตอนก็คือการปั้นได้ปั้นเข้าได้เบกเข้าลงไปอีกอันนี้ไม่ว่าใส่มือหูแล้วแม่นว่าเข้าหูแล้วปุ๊บก็คือว่าขั้นตอนเดียวเนาะก็คือเบกลงจากภูแล้วก็ไปอันนั้นหมายว่าไปตะล้วกะเอาเมื่อได้เนาะ อันนี้แม่นขาเจ้าละว่านกันกับว่าแม่นหมายเขาว่าค่อยไปช่วยเจ้าก้อนให้เจ้าแล้วเรามาช่วยให้ค่อยอย่างนี้เนาะหมายเขาว่ามีการเพื่ออิงซึ่งกันและกันเนาะหรือว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกันน่ะเบิ่งใจบุมมีวันนี้เนาะไปไปเบิ่งใจบุมมีเข้า <c oughs> <c oughs> โอ้ไวขนาดน้บุมมีเ <c oughs> นาะตั้งเกิ้งไปสิไปมาแล้วแม่มาไต่เข้ากองไปสิไปโอ้ยสิไปยังได้ ไปได้ไหนต้องอันน่ะอันดีวต้ับที่เหนือเหียวต้องมือเดียว้อมือเดียวตัเดียวเปนไรค่คาดวันนี้แม่มาซวยเดียวบ่ะซวยกันบ่ะไขปพี่น้องเดียวกินแทน พี่น้องเงีบพี่น้องพี่อพเออหมายความว่าเข้าให้กับเจ้าแล้วล่ะมาช่วยแม่บ่บ่เออุ้ยเฮาเป็นเอุ้ยจะเป็นเอื่อยเออนี่เป็นน้องเป็น้องพี่น้องเดี๋ยวเมื่อนาะเอออันนี้ละลูกกันนี่มีลูกเอออันนั้ลอออนละโตกับแต่จะลางกันไ้ชุ่มหัวนะด <c oughs> ูน่ะน,นั่งค่ายนั่งค่ายนั่นเออ ไปสบวยมาทีหนี่บาปออกไม่หอัดปากนะน่ไอ้มุดมาบีบอัดวนี่เรานคนเข้าเข่หเขาเออคนเข่าเขาโว้ยไ่เ็นก่อนตัวมานมะ ธรรมดาลงมาปุ๊บก็ต <t ried> ้องฮูดปั rain, the night, the ๊บๆปั๊บๆๆเลยเด้อี่นอันนี้ปัดดังลิ้นกินข้าอีได๋ยอกกันอยู่เขี่ยวมากเขี่ยวหยังอีกบ่แม่นนะว่ามาเฮ็ดเวียกแล้วจ้เมื่อล่ะบ่เอ้ยบ่ฮู้เมื่อซ้ําอียน่ะาล่ะเจ้าหันลเออตะะบกับคึเลยถ่าางงเด้จเตอยู่า คร่ะท่านผู้ชมตอนนี้กระบวตุกก๊กไดู้เข้าส่้อยเจ้าเนาะแล้วก็ได้สัมผัสระเจ้าขึ้นมาทางด้านเพิ่งดีละทางด้านนี้ก็แม่จันบุญมีเนาะที่ว่าเป็นทีมงานของบ่าบะตุ๊กเนี่ยที่บ่าบะตุ๊กนี้ได้มาหาเพิ่นเพราะว่าอิงตามค้ำโพของเอฟซีว่าอยากเห็นจันบุญมีนเข้ากล้องของบ่าวะตุ๊กนี่หลายๆเนี่ยกระบะตุกก๊กได้พามาเพิ่ก็ได้พาบ่าบะตุ๊กนี้มาเบิง่งวิถีชีวิตของชาวบ้านอยูนิขิทสโนบดก็คือชาวบ้านน้ำจะลลาเมืองบัวละพาค่อยขอมวด ซึ่งว่าวิธีชีวิตของขาเจ้านี้ในการปลูกข้าวเนาะหรือว่าการปลูกข้าวอยู่ทงคูนี่เม่นอาชีพลักๆของชาวบ้านเลยเนาะอยู่ในเขตเมืองบุรพาก็คือส่วนเผ่าบรูนี่เนาะซึ่งว่าส่วนเผ่าของพวกเพื่อนี่แม่นนับถือผีเนาะมีศาสนาเนาะแต่ว่าอาชีพลักของขาเจ้าก็คือการปลูกข้าวครับผู้ชมเนาะซึ่งว่าในฤดูการปลูกข้าวของขาเจ้านี่เม่นขาเจ้าจะปลูกในสวงเอ่อในการ ทางป้าให้ข well. 네้เจ้านี่เจ้าจะเริ่มแต่เดือนสามเะท่านผู้ชมเนาะเจ้าจะเริ่มแต่เดือนสามหลังจากทางให้เรียบร้อยขาเจ้าจูดเรียบร้อยเนาะยขาเจ้าจะเริ่มน้ำเข้าหรือว่าปลูกเข้าซักให้เนาะในส่วนประมาณเดือนหกเนาะแลเดือนเก้าเน่านผู้ชมเดือนเก้าห้าเดือนสิบข้าเจ้าจะซึ่งว่าเข้าเข้าพันธุ์ของเจ้านี่เนาะเข้าพันธุ์นี่จะมีอยู่ทั้งหมดนี่สามพันเนาะจะมีหนึ่งก็คือเข้าโดเนาะอันนี้ก็ ข้าวโดแต่ว่าบูงว่าพันข้าวโดนี่ซื้อพันอย่างมีแต่ข้าวเอิญซื้อร่วงก็คือข้าวโดเนาะซึ่งว่าเป็นข้าวที่ซุกก้นหมู่แล้วก็ได้กินไวแล้วแ็ต่อมาจะมีข้าวกลางข้าะเอินข้าวกลางตัวที่อันจานบุญนี่แล้วก็ชาวบ้านเพิ่งกำทังหูอยู่นี่ขาเอินว่าข้าวกลางมาทำสมนะซึ่งว่าทัดจะเข้าวเป็นข้าวที่ว่าทัดจ้เข้าวโดก็คือข้าวกลางก็คือข้าวพันนี้หลังจากหูข้าวพันนี้เรียบร้อยปุ๊บต่อไปก็จะข้าเอินว่าข้าวปีก็คือ ถ้าภาษาเล่ากับซีเมนประเภทเข้างันเนาะเข้างันก็คือเข้าเข้าปีของส่วนเผาบรูที่เป็นขาจาวัน,นได้หูเข้านี่ซึ่งว่าในการหูเข้านี่แม่นประเทนีของขาจาวเนะาะขจาวจะบุได้ใส่เกี่ยวหมายเขาว่าเฮ็ดหูดบ้านเดียวแล้วก็แล้วเลยเนาะแล้วไวหมายเขาว่าเฮ้าบริด้ถ้าเฮ้าเกี่ยวแล้วเนาะมันยังมีหลายขั้นตอนก,นกน็คือเกี่ยวแล้วก็ยังได้ไปมัดเนาะหลังจากมัดแล้วก็ยังได้เบรกลง แต่แถวนี้มันบบมีหงสีทผูุชมเนาะมันมันบบมีอันบมีหงนบมีหงสีขอภัยนาบ่บมีเครื่องปั้นเข้านะพระเจ้าก็เลยต้องได้หูดเอาหูดแล้วมันมีขั้นตอนเดียวก็คือหูดแล้วก็เบกสปองใส่ป้ใส่หลังแล้วก็เอาลงไปไว้อยู่พักเศร้าอยู่ทางด้านลุ่มพุนเนาะก็ละเลยต้องได,ตงได้ต้องได้ไสแบบนี้แล้วมันก็ไวเน่ไว,เนไวต่อการทำมาหากินนี่นแหละล่ะกา<ะ>ไปเหตดเบียกอื่นได้แล้วก็อีกหลักๆอันนึงก็คือในการหูกเข้านี่เนาะ เขาจะเล่าว่านกันหรือว่าไซ้คนจํานวนหลาย,ยในการหุบเข้าเพื่อว่าให้มันเลี้ยวไวหลังจากเลี้ยวจากเจ้านี้ก็จะสิไปโตเจ้าอื่นเนาะแลยคนที่มามาหูน้ากันนี่ก็คือไอ้าน้องเนาะเป็นลูกเอ้ยลูกน้องป้าอาวอาน้าลุงหรือว่าลูกสะพ้ายลานสะพ้นายนั่นนี่เนาะก็คือไอ้น้องกันมั้ที่มามาช่วยกันเนาะแลวในวันว่างๆเสาร์อาทิตย์กับทางอาจารย์บุญมีเพื่อนนี่ก็ ได้มาส่วยสโลดเนาะได้มาส่วยเหลือชาวบ้านเนาะในการหิตกิจกรรมในวันว่างๆเนาะจากนาเวียงนางานก็คือการชิดโสนเนาะเพื่อจะได้มาันเขาเอินมาหุกเข่าเนาะมาหุเกิดประชาชนหรือว่าเขาเอินมาลงเวียงลงเวียงยังลงเวียงอันนี้บะเออเวียงีเพิเนมาเวียงยังพื้นฐานบอพื้นฐานเออรู้ว่าเขาเอิน่าให้วันไหนเรือปะ ติพเทศกับซุ้มซนอย่างประมาณนี้นะเบียกสซุ้มซนเนาะเบียกซุ้มซนเ่นมาเบียกซุ้มซนกับมแม่เนาะสำหรับอาจารย์บุญมี่ที่ว่าเป็นผู้อาสาเนาะเพิ่นจะโบได้นิ่งนอนใจโบได้ให้ป่วยเวลาให้มันหมุนไปเรื่อยๆเนาะเพิ่นจะยังได้ใส่เวลาใส่เวลาให้มีประโยชน์หรือว่าให้มีค่าโดยการมาสร้างผลงานหรือว่าสร้างความฮักเพลงลึงเคยกับชาวบ้านเนาะเออขาเจ้ามีหมักทั่วโบมีมักเตงมักเตงเนาะ พักมีสี่โซมีมือะมากยัง้งเนาะเขาเจ้ากระเบงให้เนาะอันนี้เขาเอื้นว่าน้ำใจของชาวบ้านอยู่ในเขตสนบทนี้โดยบได้มีการเลขหายัางบได้ซื้อ,อยังมัดโกคือในเมืองเนาะอยากกินยังต้องมีเงินิ่งไปซื้อได้แต่ว่าอยู่ในเขตสนบทนี้ขาเจ้ามีการเชื่ออิอาศัยเึ่งกันเลยกันโดยเงินข้ามมีบบสมพัท์ท่อน้ำใจเสมเนาะน้ำใจนี้มนเป็นสิ่งลักๆของชาวบ้านอยู่ในเขตสนบทที่ว่าเขาเจ้านีได้ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเพื่อเพื่อเพศก็คือทำกุ้งส้มแนมหินนำกันเนี้อเนาะก็คือมันแสดงถึงความสามัคคีของชาวบ้านในเขตชนบท ทุกได้อธิบายเรื่องสภาพพปน้นที่บนต้นจะเอาหูเข้าแล้วเราจะเอามาใส่เป่าเนะาะหูจะเท้าเลยบนนี้เนี<อ>่ยป่ะ้าขั้วหูตั้งหนึ่งนี่บ่เออหูตอนต่อมงโอ้ตอนต่อมงเนาะได้ทั้งหมดสี่เป่าถ้ามันแห้งับฝนตกกันนะนะมันยังตี้ยังกระชังนั่นแหละแล้วจะหูจะเต็เม,ตเม,ตเมเต็มเป่านี่ยเราเอาลงไ,ไปพุ่นลยหน่อยไหมเนาะ อ่องไปแล้วไปเจ้าเลยโบเบกเลยเอาโบกบแพ้มีแต่ลูกนะว่าลูกลูกเอานะะเป๋านีงมีหลายโลเต็มอันนี้บมอันนี้ผมมีโอ่งมั้ยฮะยานนี้ยู่เลยหูดมือหนึ่งนี่ได้จากะเป๋าไหมเออประมาณ มือนึ่งกับมึอเท้ากะชิดปลายโอ้มือนึงได้ประมาณชิดปลายเปล่าแล้วเอาไปนี่ก็ไปตากเลยนะแม่เนาะเออเอาเมื่อเอาเมืตาก,ไ,ตากได้ใช้เล่าเลยไนดะ้โอ้หมายความว่าเอารถเอารถคนเอาเรื่อยวะนี่เออก็เอารถคนเอาเลยลูกสาวเจ้าอนไรนะขนเนาะเออก็เก่งเลยอสินะเนาะเก้ายนะิงกับขนเขา้าขนน้ำนี่พี่เราเมือเม่อยเอ้ยเมื่อยเช่านี่ก็คนเลยเด็ดแต่เช่าเลยเด็ดคนพี่น้องเนาะไฟพอใช้นะนะ จับเป่าจับเป่าเราชาวนี้น่ะชามเที่ยวทีนักที่เที่ยวแต่ละแต่ละปีนี่เจ้าเฮ็ดนี่กุ้มกินเ่าแม่เอออินตามลูกเอออิงตามบังเถือกกก้มบังเถือกกกายกายปีเลยเออกุ้มเออกุ้มลำต้นบังเถือกเ็กที่เข้าใกล้อีนอนยัง คือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่ได้จากเปาปีนึงปีนึงมันเทือกัลอยไฟก็เท่ากัปีนั้นเขาได้ช่องลอยช่องลอยชามเป่านี้แหละต่อเรื่องนี่แหละโบได้ขายบุ่มไหมโบมีแต่ใบกิบเนาะเออเยอะเหมือนกับไอ้น้องโป่งไฟขาเข้าขาน้ำยืมเนาะยออดินฉันเป็นบ่เออแม่เลอเด็ดนั้นเนาะแล้วว่า เทาหูเมื่อไห่นี่ยมิจะมิจะต่าบอแม่หรือว่าสีต่ำหมดลูกโอ้ต่ำเท้าต่ำแรงเนาะลูกสท้าปวดต่ำหรือว่าลูกเท้าให้ลูกสาวต่ำเนาะเดือนได้ก็จามีทางให้เล่นทางเดือนเดือนชามเดือนเดือนเดือนนึ่งเดือนชองเดือนชามนั่นแหละเดือนชามเรากบแหละเดือนชี้กับบักไม้แหละเดอนี้กับบักไม้เอาทางก่อนเนาะเออทางไปทาง ดงว่ะนะปลาดงอะคันไปเล่าเจอทางเลยปักเลยเออเเลยนาะทางเล่าเนี่บะธรรมดาได้ยังไงเออทกแล้วลูกเลยอืมทกจนมันธราเมื่อดึงเนาะบึงฮาอันอัยุ่ยังบัตรทันฮอตหายชิปกะเทาเลยนี่อันเฮงเอ้ยนี่ยผมีอันเฮ็ดเบี้ยนนี่ตามเข้า แบกเข้าอยู Jesus, you kind of small, mm ่ท hmm. um, ึงพูแบบนี uh, right friends, ้น cool. yeah, ี uh ่ลกก็ตอนลูกย uh ังหน่อยนะลูกใหญ่ใหญ่ล้วก็บไข่เนาะเออก็บไข่เด้ลูกใหญ่เป็นชาวเป็นบ่าวแล้วอ่างไปเบกหนักนั่นแหละใส่ไปลูกนั้นอ่างเข้าบ่ตักน้ำต่ำเขานะไข่แน่เนาะเออันว่าดยังหน่อยสิโอ้ถูกเลยโอ้โหถูกคนลูกใส่ลูกนั่นเนาะอืาน่าต้าน่า อันทางนี่ไผ่พาทางพาเห็นผัวเนาะลูกก็มาทางน้ำเดียวบ่เออลูกก็ทางลูกและแห้งลูกแล้วนี่ลูกไปเอาแห้งเอาแห้งเขาเนาะเขามาหูดต้อยอันหูดเข้านี่ก็เกี่ยวเข้าตัวได้มันคักกากันเกี่ยวเอ้ยเอลเกี่ยวเป็นอันน้คือมักหูดสกัคนมักเคยหูเคยหู มันมันสบายเนาะฮูดมันบ่ได้มันบ่ได้ตีบ่ได้นั้นเนาะบ่ได้แล้วแล้วเลยแล้วเลยออครับว่าบเจ็บมือกกันเฮาธรรมดาอยู่ธรรมดาเนาะเพราะว่าเฮาลึงเลยเด้เออมันเคยแล้วนีบ่เคยเด้เนาะเจ็บเพิข้าหนาโอ้เข้าหนาสิแม่นแท้ข้าาฮูดบ่ได้บ่ได้เข้าหนาฮูดบ่ได้ได้เข้าอันนี้แหละเฮามันมันลดง่ายเนาะมันมืนมืนลง่ายอือ ซื้อแล้วมันซื้อเข้ากลางเข้าเข้าดอเข้ากลางเข้างั้นนั่นบ่เออซื้อเข้าหาเออบ่บ่บ่มีซื้อแท้เลยบ่ชื่อมันน่ะอันนี้สิเข้ามเลนน่ะเข้ามาเลนเอออันนั้นยังบ่ทันชุกนเจอเขาเอิ้นว่าหาวเจอมนน่ะพระาเจ้าจักเอิเข้าหยังถ้าอาจารย์บุมีนั่นแหละพญาแปรจาีเนาะพญาแปนะออ เขาก็ยังมาทันชุกนันจานเอ้ยเขายัางเข้ามาทันชุกขอนี่เข้าห่างมาเนะเขาห่า <laughs> ง <laughs> โอ้จานุตลกไหปู่ตลกแล้ว <laughs> มว่วนอืมลุกติเป็นแค่นั้น khẩu bằng ngam lưỡi thì bằng là lem đây này đây lem máu này đây mẹ mẹ mà chưa cút <laughs> leo con à. đang mẹ <cười> <cười> mẹ hơi lặng ải าวเมนาพูเระเบิดตุกเออ้เผู้อายผูให้ทายพูเระเมนาพูตามันอียังอีอะปไงเป็นสาวเลยเนาะเออเอินม่เอินมาเอินมาตามาวยอกหนึ่งามาหนงนี่เป็นสาวไปเอ้ครับป่าไหน bà coi bà bông hả ừ, ừ. bà chị mày nó ngang coi đang cưỡi cưỡi đấy. Đấy, ừ. ừ. cười đấy cứ bảo chứ cô bố ma rồi bố mẹ thầy cứ bảo coi đúng không bà nữa ừ đủ cốt rồi là say uống như nhau một bảy <laughs> <laughs> phải uống hiền nhau một bảy đấy nhau với hụt khẩu thì hình tích <laughs> à, đấy Hãy <laughs> subscribe

โอ้แม่เฮยดกมีไอ้นอยโลดโอซันมะแต่เบกนี่าไอแต่เบกเดียวน้ำเดียวเลเป็นย่ามึงไปยืองคกาลงบอกคามึงห้ามลัน่ง่นน่งกันน่นงบนั่นนั่น โอเคโอเคโอเคเลยกินเก่งหลายเซวผู้เป็นเจไดแต่ละคลิปปรมะทับราดเห็นเด็กลงทางนั้นะฮะชั่นเลยเด็กๆลงได้ท่านผู้ชมหลังจากที่บ่าวตุกนีภได้มาเบิ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านในเขตสวนบทนี่ก็ได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างได้เห็นวิถีชีวิตของเขาเจ้าเนาะในการ ตื่นเช้ามาในกิจวัตรประจำวันนี้เขะเจ้าเห็รยังแน่เนะาะหลังจากเจ้าต่ำเข้าหนึ่งเข้าล้างถ้วยเกลือเป็ดเก,กลือไก่เกลือหมูปล่อยงัวปล่อย,อยควายแล้วเรียบร้อยเนาะเขาเจ้าก็จะมาหุกเข้าอยู่ให้ในฤดูกาลนี้คือฤดูกาลเก็บเกี่ยวเนาะเข้าให้ซึ่งว่าในตัวเมืองในเมืองบรรองุรพา่อยกัมหมดทางเขตเหนือของเมืองบุรพานี่ซึ่งว่าเขตทงางภาคเหนือนี่เนาะส่วนหลายจะมีแต่ชนเผ่าบรูเนาะหรือว่าชนเผ่าเรล่าทิงงัวเฮานี่และ อาชีบลักๆของข้าเจ้าเนาะอยู่ในเขียดสนมนี่ก็คือจะเห็ดให้เป็นลักผวาทางนี่จะมีแต่ปูผาป่าไม้เนาะแต่ให้หน้าตากานี่ก็จะบหลายเนาะข้าเจ้าจึงได้เห็ดให้นี้อาซีข้าเจ้าก็จะถางป่าเห็ดเห็ดให้เพอปลูกข้าวเลี้ยงสี่นี่เนาะเป็นลักเลยเนาะถ้าบโบปลูกข้าวอยู่เที่งพู้อย่างที่ข้าเจ้าโบมีข้าวกินเพราะข้าเจ้าบบมีให้บบมีหน้าเนาะเออข้าเจ้าโมีหน้าเนาะมีให้แต่ทางว่า ขาเจ้าอยากเฮ็ดบ่คืออย่งสี่งนองขาเจ้าก็บ่ได้อยากเฮ็ดปานใดนะท่านผู้ชมก็ย้อนว่าถ้าบเ่เฮ็ดก็บ่มีอันจะกินเนาะและ้วก็เฮ็ดมาหลายปีแต่เส้นปู่เส้นย่าเนาะจนหกจนมาฮอดเส้นลูกเส้นหลานพี่แล้วเขาเจ้าก็เกิดความสินเคยลืมเคยกับอาชีพนี้เนาะในการดำรงชีวิตของเขาเจ้านี่อยู่ในเขตสวนบดนี้ก็เลยเฮ็ดให้เขาเจ้านี่มีความถนัดคล่องแคล่วเนาะหลายกว่าซึ่งว่าบรรยากาศจังซี่วิถีชีวิตแบบนี้เนาะหาเที่ยวหาส้มนี่อาจจะบ่มีผู้คนใน ทุกทั่วสารทิศในทั่วโลกนี่อาจจะบุเคยเห็นวิถีชีวิตแบบนี้เนะาบาักตุกก็ได้มาถ่ายทอดวิถีชีวิตให้ท่านผู้ชมนี้ได้ครับสม้มก็คือบรรยากาศการหุบเข้าอยู่เขตสนมบทของทางประเทศลาวห้องนี่เนาะก,ก็คือทางเมืองบุรพาเผยทั้งมดน,นี่ก็ได้เห็นวิถีชีวิตหลายสิ่งหลายอย่างที่แตกต่างกันจากในเมืองซึ่งว่าในเมืองนี่อาจจะมีหลดลางมียานพาหนะหรือว่ามีตึกหลายชั้นแต่ว่ามีความแตกต่างจากวิถีสนบทหรือว่า มีของชาวบ้านอยู่ในเขตสนอวก็คือจะมีแต่ธรรมชาติภู้พาป่าไมา้ที่ว่ามีความอุดมสมบูรณ์และก็วิถีชีวิตของชาวบ้านที่ว่าเรียบง่ายบ่ไดลูล้าแต่ว่ามีความสงบบบได้มีการยแย่แงแข่งแข่งขันกันเนาะสิ่งดีสิ่งเด่นนั่นนี่ก็นี่แหละก็คือวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายสุสดๆเนาะซึ่งว่าบางคนเนาะที่เกิดมาลูกเต่าเหล่าลานที่เกิดมาในยุคป,ปัจจุบันอาจจะบบเคยเห็นวิถีชีวิตแบบนี้และอาจจะบ่หู้ซ้ำว่าเข้าให้นี่เป็นแนวใดเข้าหน้าเป็นแนวใดนั่นนี่แต่คือบเคยเห็น แล้วบระตุก็ได้มาทางผู้ชมมาสัมผัสวิถีชีวิตแบบนี้เนาะซึ่งมาหาที่ยอาหา้มได้ที่ท่งวิถีลาวของปาะตุกก็หวังว่าคลิปของประตุกเนาะจะเกิดผลดีหรือว่าเกิดความรู้สร้างความรู้ให้เด็กน้อยรุ่นใหม่ที่ว่าเกิดมานี่ได้เรียนรู้วิถีชีวิตแบบนี้นี่บ่บนอยกโบาไลาแล้วก็ท้งผู้เท่าผู้แก่ที่่าอยู่ในสมัยก่อนนั้นที่ว่าขเขาจาห่างจากบ้านเมืองไปอยู่ทางประเทศนอกอยู่ต่างประเทศหลายหลายประเทศนาะ นั่นก็สามารถบึ่งในทรงบาตุกนี้ก็อาจจะเห็นให้กับเจ้านี่มีความสุขขินหอดบ้านขินหอดแผ่นดินที่เคยอยู่นี่เนาะก็บโบนอยก็หลายอาจจะเห็นให้กับเจ้านี่มีความสุขหลายก็หวังว่าคลิปของบาตุกนี่จะมีบทเยียนมีความรู้มีสาระดีๆนี่เนาะในทางผู้ชมที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมงสำหรับคลิปนี้กับซีบ่บมีอย่างไรทางผู้ชมก็จจกกันไปก็คือเก้าเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ส่งวิถีราวของบาตุกคือเก้าเพื่อจะบบพาดคิดใหม่ๆเนาะ เอราะว่าประตูยังอยู่ที่เมืองบุรพ่านี่โดนเติบเนาะเอาสำหรับคลิปนี้กะสิโค้ชจบคลิปใบเพียง์ค่านี้ท่านผู้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้